กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mister komsun Channel เราอยู่กับเกม MMORPG มาใหม่ ล่าสุดเลยนะครับ กับเกมจักรวาลมหายุทธ์นะครับ เข้าไปดูตัวละครกันเลยครับไป นี่ก็คืออาชีพในเกมนะครับ นี่คืออาชีพดาบดาบเพลิงนะครับ โอ้ถือดาบเป็นผู้ชายนะครับ นี่กระบี่เย็นนะครับเป็นผู้หญิงที่มีปีกก็ถือดาบนะครับ โอ้ปึ๊บปึ๊บเอฟปั๊บปั๊บปั๊บนี่คือทวงสายฟ้านี่เป็นผู้ชายอีกแล้วนะครับ นี่คือเขี้ยวเขี้ยวพิษ นี่ เป็นผู้หญิงที่ถือเขี้ยวนะครับ ถ้าตัวผมผมก็เล่นสายนี้ครับ กระบี่เย็นนะครับ นี่ว้าวว้าวแต่เข้าในเกมกันเลยครับไป ตอนนี้เราก็อยู่กับในเกมแล้วครับ เกมนี้ภาพสวยมากครับดูเลยครับ นี่เกมนี้ก็เหมือน MMORPG ทั่วไปครับให้กดนี้ไปทำ quest นี่สักเปลี่ยนด่านนะครับ เปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉาก นี่แล้วเราก็กดรับรางวัลนี่ นี่เราได้ดาบเจี้ยงใหม่ด้วย ไปร่างผู้พิทักษ์นี่ข้ามไปก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวค่อยเราจะมาสำรวจนี่เออครับทำ quest นี่ดูเอฟเฟกต์ดิปั๊บปั๊บปั๊บมันให้ร่างจริงผู้พิทักษ์เอาชนะปลาในประตูมังกรห้าสิบตัวห้าสิบตัวเลยโอ้อย่างเยอะเลยปั๊บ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 ตายหมดครับเอาที่เข้ามาเลยครับรู้จักกระบี่เทพเปล่ากระบี่บ้างกระบี่กระบี่เบาแงวโอ้โหสายฟ้าโอ้ปังลูกเหตุตกปังสายฟ้าอ่าโอ้ยดาบโหจากพื้นโอ้ยดาบลงมาจากฟ้าโอ้โอ้โนดาบโอ้โหเราก็ไปคุยกับอะไรก็ไม่รู้ <laughs> นี่ที่หาสายฟ้าทดลองโอ้ดูดูดูนี่อ่าฮะโอ้โหโอ้โห อ่า แล้วก็คุยกับไอ้นี่ แล้วก็ไปฆ่าปีศาจดอกไม้ ห้าสิบตัวโอ้โห มาเลยครับมามานี่ โอ้โน เอาว้าวว้าว อ้าว โอ้นอนี่ ห้าสิบตัวเลยโอ้โห ดูดิโอ้เอฟเฟกต์ในเกมอลังการนะครับ นี่ โอ้ การงานสร้างจริงๆ ภาพสวยสุดๆไปเลยนะครับ เอาไปกินลูกเห็ดพี่ค่ะ สายฟ้ามหาการ ท่านี้คิดเองนะ <laughs> ปัง ไปเลย ครบยังครับครบห้าสิบยังเลยยังยังไม่ครบครับยังไม่ครบครับ ใครมันหมดตัวไปเลย สิบสี่ตัวแล้ว เดี๋ยวตัวสุดท้าย ปัง อ่า โอเคเลย นะครับ เกมนี้ก็มีระบบมากมายครับมีระบบ นี่คือระบบอัปเกรดอาวุธนะครับ ผมได้อัปเกรดหมดแล้วครับมีอัปเกรด auto นะครับนี่กดตรงนี้แล้วมันอัปเกรดให้เองครับมีระบบ สหายแล้วก็สักขีอุ้ยดูม้าเลยครับว้าว แล้วก็มีระบบพักกินนะครับนี่ มีระบบรูนด้วยให้เราจัดการรูนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งนะครับ อ่าต่อไประบบดัดเจี้ยงครับนี่ดัดเจี้ยง มีร่างผู้พิทักษ์ที่เรา ที่เขาแนะนำไปเมื่อกี้นะครับไปเริ่มท้าดวลไปเลยนี่ก็คือดัดเจี้ยงที่ผมเข้ามาครับนี่ กดเริ่มเล่นเลย โอ้มันระบบยากระบบง่ายนี่เหรอง่ายของเขา โอ้ ตัวบักเอฟทั้งนั้นเลย นี่บอกเก้ารอบ โอ้รอบรอบเหลือ โอ้ โอ้เหลือสามตัวเหรอ ใช่เปล่าวะ รอบคงเหลือสามรอบแล้ว เหลือสองรอบแล้วครับเหลือสองรอบแล้วครับนี่ เอาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิครับนี่ โอ้ตายยากเหมือนกันวันเนี่ย โอ้ ดูดิ ดูดิครับ มาดิครับ โอ้ ไม่ใช่ง่ายๆ แต่ระบบรอบที่สอง ปั๊บเก็บเก็บเก็บนี่ยิง โอ้โอ้โห อืมตัวอะไรวะ ปลาใช่ปะไม่น่าปลา ระบบรอบที่หนึ่งครับว้าวมังกรบินเหรอใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้มังกรหรือค้างคาวนี่แหละครับ ปังอ่ะไม่ใช่ปืนฉับฉับต้องฉับฉับดี เออใช่ใช่ อืมเอาไปดีๆ โหรอบที่หนึ่งมันเยอะจังวะเนี่ย อือหือ มีกี่ตัววะเนี่ย ปังโอ้โห นานมาก มาหน้าโอ้โห นานมากครับนี่ อ้าวเหลือส่วนรอบ นี่ดาบเจี้ยงนะครับ ดาบเจี้ยงก็มีหลายแบบมีดาบเจี้ยงปหอกปริมาณจานรูนะครับ ก็มีการรวมทีมไปชู่นะครับนี่ เกมอะไรกันนี่แล้วก็มีระบบบอสที่กดตรงนี้นะครับ มีบอสตั้งแต่เวลเก้าสิบจนถึงเวล เวล มันเยอะจังวะ เวลเท่าไหร่นะ เวลแปดร้อยเก้าสิบบาทชาติไหนเนี่ย โอ้โห เราจะลองไปเล่นระบบบอสสักครั้งนะครับ ไปเวลเก้าสิบเลย แล้วก็ถึงบอสตรงเวลเก้าสิบนะครับ นี่ก็กำลังหาบอสอยู่นะครับ นี่ไงสู้กับมันเลย ดาบยมบาลงั้นหรือ เจอผู้หญิงที่ถือกระบี่เลือดเย็นเหรอ เย็นสุดๆไปเลยโอ้ ดาบยังไม่นับขาเลยคือดูดูดูเขาทำดูดิครับ อ้าวมาดิครับมามามาดิครับมาดิครับมาดิครับ มาดิมาดิ มาดิครับมาดิครับมาตายยังครับตายยังครับ ตายยังครับ อย่าอย่าอย่าโลกนี้ก็มาครับของมามาดิ มาดิครับ มาดิครับอ้าว อ้าวสู้ดิครับสู้ เราต้องสู้ให้มันตาย มันฆ่าเรามาเยอะแล้ว เรายอมแพ้บอสเวลกสิไม่ได้หรอก เราคือผู้หญิงที่ถือดาบ กล้าหาญที่สุด ตายไปเลย อย่า ปัง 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 เฮ้ยชาบ สับสับสับชาบ เอาดิ เลือดคุณได้ตายนะยอมเหรอไม่ยอมหรอกครับ จะฆ่าแกให้ได้เลย อ่าจะฆ่าฉันเหรอ ใครจะโดนฆ่ากันแน่ ดูดิ ตายซะ ตายซะบอลโง่ ถ้าฆ่าบอสเสร็จเราก็ได้ของที่เงินแจก ของที่แจกที่ฆ่าบอสได้ครับนี่ ได้อย่างเยอะเลยนะครับนี่เก็บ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  เก็บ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 นี่อุปกรณ์โอ้ อุปกรณ์เท่ๆทั้งนั้นเลย สำหรับเกมนี้ถือว่าโคตรมันเลยนะครับ ถ้าใครชอบเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับเปิดตั้งแต่วันที่เก้าเมษายนนะครับไปโหลดให้มากๆเลยนะครับ ผมเขาไม่ได้จ่ายนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นใจในการทำคลิปต่อมาครับผมครับบ๊ายบายจ้าโชคดีนะครับ ปังตายหมด